หลังจากที่ลงเรตินอลแบบ ageLOC ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เบนก็กำลังจะทานะคะ ageLOC TruFace EssenceAltra นะคะ ซึ่งตอนนี้ทาแบบซองอยู่นะคะ ซึ่งแบบซองกับแบบกระปุกเนี่ยเหมือนกันนะ แล้วทุกคนจะสังเกตนะคะว่าแบบถ้าดูต่อเนื่องนะว่าเฮ้ย วันนี้สิวขึ้น พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ผิวรวมๆเป็นยังไง ก็แนะนำนะคะว่าฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ ageLOC TruFace EssenceAltra แล้วก็นวัตกรรม ageLOC จะเห็นว่าแบบรอยมันจะแบบ จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง กี่วันก็ไปสังเกตกันเอาเองนะคะสำหรับตัว ageLOC เบนไม่สามารถ overclaim ได้นะคะ แต่สำหรับเบนคือประทับใจมากนะคะสำหรับแบรนด์ Nu Skin ตอนนี้ไม่ลงสกินแคร์ที่เป็นแบรนด์อื่นเลยนะคะ จึ๊บนี่ เก็บทุกหยด ตัวนี้เป็นเม็ดที่แพงมากนะคะ แล้วก็เด่นเรื่อง เอโทซินนะคะ ที่มีส่วนในเรื่องของอีลาสติน นี่ ก็จะนวดทาแบบนี้ เป็นสิวตรงนี้เบนก็ทาแต้มแต้มไปนะคะ แล้วก็จะเริ่มนวดหน้านะคะ สิวก็เด่นเหลือเกิน ใต้ตรงใต้ตา หน้าผากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนวดยกขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทาได้ทุกวันเช้าเย็นนะคะ เช้าเม็ดเย็นเม็ด ใครแบบเร่งด่วนก็2เม็ดไปเลย แล้วเราก็จะทามอยเจอไรเซอร์นะคะ ถ้าเป็นตอนเช้าอย่าลืมนะคะ ให้ทาตัวครีมที่ผสมสารกันแดดให้ถึงๆ เพราะว่าเราทา ageLOC TruFace Peptide Retinol Complex ในตอนกลางคืนนะคะ เราจะต้องทาพวก ครีมผสมสารกันแดดให้ถึงด้วย ซึ่งแบรนด์ของเราก็มีนะทุกคนก็ มาลองดู <laughs>